ชุดกระเบื้องสำหรับผนังจากทาราไทเรอันซีรีส์ขนาด 40 คูณ 80 เซนติเมตร ผลิตจากเซรามิกคุณภาพดีผ่านกระบวนการเผาจนมีความแข็งแกร่งและทนทาน การผสมผสานที่ลงตัวระหว่างหินอ่อนที่เรียงต่อกันในรูปแบบบล็อก เพิ่มความมีมิติมากขึ้นด้วยความนูนเล็กน้อยนำมาตกแต่งด้วยสีเมทัลลิกที่เสริมความทันสมัยในการใช้งาน พื้นผิวมันเงาเพิ่มความหรูหราและช่วยให้ทำความสะอาดได้ง่าย กระเบื้องรุ่นนี้ตัดขอบอย่างดีช่วยให้ปูกระเบื้องได้ชิดและสวยงามมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับปูผนังภายในอาคารและเมื่อเรานำมาใช้งานร่วมกับกระเบื้องผนังเรอันบิกไวท์และเรอันไวท์ในชุด จะได้ดีไซน์ผนังที่ลงตัวสวยงามสะท้อนเอกลักษณ์ได้เป็นอย่างดี